สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้เฮามาเก็บหมากงิ้ว เอาไปหยัดมอนค่ะ นู่นค่ะ ทางบนน่ะมีคนขึ้นไปนะคะ คือวันนี้ก็คือ บัวเนี่ยเอ่อจะมาแกล้งอาแม่นะคะ นี่นะคะ
ไม่
หยุดดิ
ชิดเอ้ย
หมากงิ้วเนี่ยค่ะ ที่บัวปอกแล้วนะคะ
เจ็ด
บัวจะโยนลงน้ำนะคะ จะดูว่าจะดูว่า
ชักดี
อาแม่จะเป็นยังไง แล้วดูว่าแม่ของบัวจะจะว่ายังไงนะคะ เพราะว่าเรางิ้วเนี่ยเอาไปเห็ด เอาไปเห็ดหมอนเอาไปหยัดหมอนนะคะ
มาเชื่อ
แล้วตอนนี้เขากำลังหงุดหงิดมากๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เรื่องไหนนะ
เก็บเอาขึ้นเก็บเอาขึ้น
<laughs>
อีเวเขียดแห้ง
เฮ้ย
เฮ็ดแนวบ่เฮ็ดแล้วบ่จำสิเก็บก็บ่เก็บเล่นงิ้วเล่นผ้าอีก
ก็มันก็มันม่วน มันม่วน
ดู ดูเสร็จแล้วนี่ให้คนกินเหรอ
เก็บเก็บหันโอ้ย
ค่ะ
ค่ะ
ตื้อแต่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 ทำทำทำท
แนวของเกาะแนวเกาะแนวยังก็บ่มีครับ บ่ได้ขึ้นไป
เรามา
ป้าติโท
เรามาปอก
สามเหลี่ยมบ่บิดา
ปอก ปอกอีกลูกนะคะ
ปัวปอปัวปอปัวปอ
อ๋อแหละอีสัตว์
กินมาชีดา
เรียกพ่อมาแล้วบุเจ้า
ำโอ้ยหนักนัก
ว่าไปขับโหลด
อยากหูอะไรวะ มันสิลอยไปนี่เนาะ
พอปีนบ่เก่งดอก
แม่แม่คอยปอกงามขนาดแม่
เท่านาพันโอ้ย หึงเลยได้นี่ไดหึงเลยได้นี่ได
เก็บมาแน่
จักขั้นมาจักยังถึกจัก
ขันตัวเองมูน มันเป็นแบบฟองน้ำนะคะแบบ มันเหมือนนี่ นี่ นี่เนี่ยมันมันเก็บเป็นเท่าไหร่เนี่ย
แตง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 
ยังไม่เปียกเลย อ่ะไป
แตงแตง
กูมีหนย่างเนี่ยบ่โดย
เอาติ่งก็มาขึ้นกงมาชดาเลยละเย็ดละเย็ด อาชิตกับบ่มาโอ้ย
เดี๋ยวแม่มูชิ
นี่แหละทั่วก็ไปซีรีเลย
แม่มูชิปอกให้เบิ่งอีกลูกหนึ่งเด้อ
ชุบปอกโลดชุบปอกโลดจะได้ค่อยห้างฮะ ทิมปะทิมปะทิมปะชิได้ได้งิ้วค่ะ
เจ็บคอพอดี
มันชื่อแนวโยลินนั่นนั่น